มันเดินอยู่หน้ารถเขาอ่ะมันเดินอยู่หน้ารถบนถนนน่ะ
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อแสบดากเลยสัส
รถแล้วรถไหลๆไปไม่ได้เมาไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้ากันเลย ไปงานศพมาไม่ได้กินเหล้ากันเลย ยื่นสูบบุหรี่อ่ะ เออไม่ได้กินหรอกไปกินข้าวเฉยๆแล้วก็กลับเหล้า ต้องรีบเอารถไปคืนเจ้าของเดี๋ยวพรุ่ง
เหี้ย
ไอ้คันหน้านึกว่ามีอะไรควักปืนยิง
นี้ต้องยืมเขาอีก
ยืนมองกูวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ยมึงลงดังแล้วไอ้ตั้มไอ้เหี้ยมีคนถ่ายรูปมึงเยอะ
เออเหี้ย ลง YouTube แม่งเลยแม่งวิ่ง อ๋อเหรอโอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะแม่งฮาวอ่ะพอ
ตั้มระวังรถมอไซค์
ระวังมอไซค์
มอไซค์คุยทางด่วนไอ้เหี้ย
ระวังมอไซค์
เฮ้ยขับดีๆเลยสัตว์
ฮัลโหล
เหี้ยน่าเกลียดไอ้สัส
ที่รัก
ที่ผ่านแล้ว
เฮ้ย มึงล็อกประตู
นี่ครับไปดูนะครับ
ฮัลโหล
เหี้ยกูเปิดไม่ได้ด้วย
เอาเลยรถแน่ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ไอ้รถไปแล้วไอ้เหี้ย
ตัวเองพี่ตั้มแม่งลงออกไปพี่ตั้มแม่งลงไปข้างล่างเลย ลงไปพี่ตั้มแม่งลงไปนอกรถอะ รถติดบนทางด่วนมันลงไปเดินข้างล่างอะ
เฮ้ยว่ามีเหตุว่ะ